ถ้าจะพูดถึงว่าเรื่องราคาตอนนี้ก็ ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นจากสถานการณ์ที่ เราต้องต่อสู้บากบั่นที่ปัญหาหลายๆอย่างที่เราผ่านมาปีหนึ่งก็ถือว่าตอนนี้กำลัง ขึ้นในภาพบวก กำลังอยู่ในภาพบวกอยู่ครับก็ถือว่ายังยังดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยครับ ถ้าเป็นแถวอีสานก็ตอนนี้กำลังเข้าหน้าเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยปกติก็จะมีการซื้อขายกันมากขึ้นกว่ากว่าเดิมนะฮะกว่าปกติ เพราะอย่างช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยก็ช่วงปิดเทอมด้วยแต่ช่วงนี้ก็ยังก็ถือว่าคนเริ่มจะมีกำลังคึกคักเพราะหลักๆเลยคือแถวนี้เนี่ย ก็กำลังถึงฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะพอมีกำลังการซื้อเพิ่มขึ้นอยู่ เพราะหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นแถวอีสานก็จะเป็นหน้างานเทศกาลบุญกฐินนะฮะเทศกาลบุญกฐินที่ ก็มีการจับจ่ายใช้สอยมีการบริโภคมากขึ้นนะฮะ ราคาก็ยังอยู่ใน ตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าภาพรวมก็ขยับใกล้ถึงต้นทุนแล้วก็คนที่ทำผลผลิตได้ดีแล้วก็ ความเสียหายได้น้อยตอนนี้ก็จะข้ามต้นทุนไปแล้วบางคนก็ยังมีอยู่ฮะ ถ้าพูดถึงว่าปริมาณหมูเนี่ย ในพื้นที่ถามว่ารายย่อยน้อยไหมรายย่อยก็น้อยลงอยู่ครับแต่ก็ยังมีหมูแบบไม่ขาดนะฮะ คือต้องเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคก็ เปลี่ยนพฤติกรรมไปก็มีเยอะแล้วถามว่าเขียงเนี่ย ลดไหมเขียงก็ลดครับเขียงก็ลดเพราะตอนนี้เนี่ยภาคบริษัทก็ มีช็อปมีร้านขายเข้าไปในทุกพื้นที่ก็ ทั้งภาคบริษัททั้งรายย่อยเนี่ยก็ตอนนี้ก็ขายในตลาดเดียวกันแล้วหมด ก็อยากฝากทุกคนนะครับที่เรื่องราคาแล้วสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องการป้องกันรักษาโรคเพราะถึงเรื่องราคาจะขึ้นจะลง ราคานี่จะขึ้นจะลงถ้าหมูเราไม่ป่วยเราก็ยังมีหมูขายเราก็ยังมีทุนที่จะไปต่อได้แต่ถ้าโรคเข้าเนี่ยถึงราคาจะดีเราก็ไปต่อไม่ได้อันนี้ก็จะฝากให้เกษตรกรรายย่อยทุกคนให้ความตระหนักให้ความสำคัญมากๆด้วย